นี่เอาโชว์กล้องด้วยเอาโชว์กล้องด้วย โอ้โห น่ากิน
น่าฟินมากครับโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหจิ้มสองจิ้ม
หน้าเด็กฟินปะเนี่ย ยิ้มใส่กล้องหน่อยเปล่า
น้ำลาย
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นกิน ไม่ต้องจับก้มกินก้ม ปิดไหม มันหล่นไหมพอทำหล่น
จำมีการจำได้ด้วยนะว่ามีสองอัน
ไปแล้ว จริงแล้ว
จริงแล้ว ป้าทำอย่างนี้ได้ อยากหันโฆษณาไหม ร้านชาเขียวอร่อยเราไกลไหมคะ
ไกลมาก20-30 โลนะ
ก็เราไปตอนนั้นถึงจะปุ๋ย
อะไรจะหมด
กินไปหมดแล้วนะ ไม่กินเหรอ
แต่เรากินได้ก็อิ่มใจแล้ว ดูท่ากินครับ อะไรจะขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อเราออกคนละร้อยแล้วก็ออกแค่ ตะปูเหรอ